วันนี้ฮะผมจะมาอัปเดตเรื่องที่เกี่ยวข้องมาจากเมื่อวานนะครับ ที่มีนโยบายมาว่าต่อไปอ่ะเราจะไม่ฉีด เราจะไม่ฉีดซีโนแวคสองเข็มละ คือในอดีตเนี่ยครับคุณผู้ชมเราเคย discuss กันนะครับในวงการแพทย์นะครับในสาธารณสุขบ้านเราว่าซีโนแวคสองเข็มแล้วจะสามารถฉีดยี่ห้ออื่นได้ไหมอะไรเงี้ยจนออกมาเป็นข้อสรุปว่าถ้าฉีดซีโนแวคครบแล้วสองเข็ม กลัวว่ามันจะรับมือกับเชื้อไม่ได้ดีอะไรเงี้ยหรือว่าเชื้อที่กลายพันธุ์ไม่ได้ดีก็สามารถฉีด ตัวอื่นยี่ห้ออื่นได้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือว่า แอสตราเซเนกาก็ก็ตามแต่นะครับสามารถฉีดเพิ่มขึ้นมาได้นะครับนั่นก็คือ สามถึงหก เดือนอะไรเงี้ยเว้นเว้นไว้หลังจากจบ ซีโนแวคครบสองเข็มแล้วนะฮะ ทีนี้ล่าสุดนะครับที่มันมีกระแสมาว่าซีโนแวคมันไม่ได้รับมือกับเชื้อเดลต้าแล้วป้องกันไม่ได้เลยช่วยอะไรไม่ได้เลยนะฮะก็เลยเป็นที่มาของแบบว่าการพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงนี้นะครับแต่ว่าเมื่อวานนะครับมี นโยบายออกมาว่ามีประกาศจาก จากสาธารณสุขนะครับว่าต่อไปใครที่ฉีดซีโนแวคเข็มแรกอ่ะไม่ต้องรอซีโนแวคเข็มสองแล้วฮะให้เปลี่ยนเป็นซีโนแวคบวกแอสตราไปเลยซีโนแวคเข็มเข็มหนึ่งเป็นซีโนแวคเข็มสองเป็นแอสตราโดยเว้นห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ แล้วก็เป็นนโยบายว่าเอางี้เลยฉีดงี้เลยแล้วก็ให้แพทย์ทุกคนเนี่ยสามารถบอกคนไข้อย่างนี้ได้เลยครับซึ่ง ในฐานะแพทย์คนหนึ่งอะ ที่มีคนมาถามเรื่องวัคซีนแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับ คือไม่ได้ไม่เชื่อนะครับแต่ว่า ในในทางการที่เราจะเอาอะไรเข้าสู่ร่างกายของคนนะครับของคนไข้หรือว่าของประชากรไทยเราเนี่ยนะฮะ ในในในการที่เราจะเอาอะไรฉีดเข้าไปในร่างกายของคนนะครับของคนไข้หรือว่าของคนปกติก็ตามแต่เนี่ย คือเราก็อยากให้มันมีงานวิจัยรองรับครับมีงานวิจัยที่เชื่อถือได้แล้วก็ทำตามมาตรฐานสากล ทีนี้เท่าที่ทราบมาเมื่อวานนะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปุบปับคือเราไม่ได้เห็น study อะไรมาก่อนเลยแล้วก็จะได้สูตรวัคซีนมาใหม่เนี่ยครับเราอยากให้มี study เพราะว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้มันมีแนวทางว่าแบบ สมมตินะครับสมมติอันนี้ผมสมมติสมมติเดือนที่แล้วเนี่ยเริ่มมีข่าวว่าอ่าเดี๋ยวแพทย์ ของเราจะทำการวิจัยว่าสามารถมาผสมกันได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ยังดีฮะแต่ว่านี่มันมาปุบปับมากเลยแล้วก็ ตัว study ก็ยังไม่เห็นเมื่อวานผมเข้าไปได้มีโอกาสเข้าไปพูดใน Clubhouse นะครับที่ที่เกี่ยวกับประเด็นเนี่ยครับประเด็นที่ว่าเปลี่ยนเป็นซีโนแวคบวกแอสตราได้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยครับ เราก็มาพูดคุยกันผมก็ขอข้อมูลไปนะว่าถ้าใครมีข้อมูลอัปเดตว่ามีงานวิจัยที่รองรับอันนี้ไหมเพราะว่าเท่าที่เห็นตัว paper มาก็คือ N เท่ากับสอง ก็คือมีมีคนที่ลองเป็นซีโนแวคบวกแอสตราเนี่ย แค่สองคนนะก็ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้น่าจะชื่อคุณหมอได้นะครับคุณหมอได้ก็บอกว่าอ่ามันมันมีอัปเดตมาละเป็น N เท่ากับสามสิบหก ซึ่งสามสิบหกเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยมากอยู่ดีนะครับในในในทางการวิจัย แล้วผมเชื่อว่า สามสิบหก คนเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้จัดเป็นการทดลองที่มันได้มาตรฐานนะปกติการทดลองเราจะต้องมีกลุ่มควบคุม กลุ่มทดลองต้องมีเพศอายุช่วงอะไรน้ำหนักส่วนสูงอะไรมีมีตัวกำหนดเยอะครับ แต่ว่า สามสิบหก เนี่ยอาจจะเป็นอาสาสมัครหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ที่ลองฉีดแบบนี้มาแล้วก็เอามาตรวจวัดภูมิมาซึ่งในทางสถิติหรือในทางวิจัยเนี่ยมันสรุปออกมาไม่ได้ แล้วเราเอามาเป็นนโยบายในการฉีดคนทั้งประเทศอย่างเงี้ยครับ คุณปิ๊กบอกว่าฉีดแอสตราเข็มหนึ่งมานะหิวตลอดเลยอ่านี่เป็น side effect ของหลายๆคนนะครับ ที่บอกว่าฉีดแอสตราเซเนกาแล้วหิว บางคนก็ง่วงนอนทั้งวันอะไรเงี้ย บางคนก็หิวทั้งวัน มีบางคนแบบคึกคักอะไรเงี้ย ก็ทีนี้พอมันไม่มี paper ออกมารองรับว่า เราทำแบบนี้ได้ ก็ ผมก็ค่อนข้างกังวลนะครับ แล้วก็มีการบอกว่าแพทย์เนี่ยสามารถบอกงี้ได้เลยเฮ้ยเราจะบอกงี้ได้ไงอ่ะเราจะเราจะบอกงี้ กับคนไข้ได้ไง ถ้าเราไม่มีความมั่นใจ ถ้าเราไม่มี การศึกษามายืนยันนะจากอ้างอิงจากรอยเตอร์นะครับ จากสำนักข่าวรอยเตอร์ก็ Chief Scientist หรือว่าหัวหน้าคณะ นักวิทยาศาสตร์ของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ก็ออกมาแถลงแบบว่าเป็นห่วงนะครับสำหรับประเทศต่างๆ ที่เขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าประเทศไหนบ้าง เขาบอกว่าเป็นห่วงสำหรับประเทศที่แบบว่า ผสมวัคซีนนะครับไขว้กันไปไขว้กันมาอะไรเงี้ย แบบคิดสูตรเอง เพราะว่าเหตุผลเขานะครับ คือไม่ใช่ว่ามันอันตรายหรือว่ามันไม่มีประสิทธิภาพ แต่ว่าเหตุผลตอนนี้ก็คือมันไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลที่มากพอนะครับ คุณพดุงศักดิ์ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยลงทะเบียนยังครับ โดนเลื่อนมาหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ได้ลงหรือว่ารอโมเดอร์นาคือตอนนี้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะมีสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่แบบว่าไม่ไม่เชื่อมั่นในตัวที่เรามีอยู่ แล้วก็จะรอจองโมเดอร์นารอไฟเซอร์อะไรเงี้ย กับกลุ่มที่สองก็โอเคอยากฉีดแต่ว่าโดนเลื่อนมานะครับ อ่า Chief Scientist ของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับก็ออกมาเตือนด้วยความเป็นห่วงว่า ในในตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่มากพอแล้วเรามาคิดสูตรอะไรผสมตัวหนึ่งบวกตัวสองอะไรไขว้กันไปไขว้กันมามั่วไปหมด ซึ่งในในดั้งเดิมครับแต่ละบริษัทเนี่ยเขาคิดมาเฉพาะสูตรของบริษัทเขาเองครับคือเราไม่ได้ให้เครดิตบริษัทไหนมากกว่าบริษัทไหนนะครับแต่ว่าหมายถึงภายในบริษัทเขาเองอ่ะเขาก็วิจัยมาแบบที่ว่าเข็มหนึ่งเป็นตัวเองนะเข็มสองเป็นตัวเองเนี่ยคือมีข้อมูล แต่ว่าการเอาเข็มหนึ่งของอันนี้มารวมกับเข็มสองของอันเนี้ยมารวมกันเนี่ยคือมันยังไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือผมจะยกตัวอย่างนี้นะครับ มันมียาหลายตัวครับที่ที่คนไข้เวลามาที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วคนไข้ตั้งครรภ์เนี่ย เราไม่ได้จ่ายให้คนไข้ครับไม่ใช่เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อสตรีตั้งครรภ์หรือว่าเป็นอันตรายต่อบุตรในครรภ์นะครับแต่เป็นเพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูลวิจัยฮะยังไม่มีข้อมูลว่า ยาตัวเนี้ยมันให้ในคนท้องได้หรือเปล่าคือให้แล้วอาจจะดีก็ได้ครับให้แล้วอาจจะ safe ก็ได้แต่เนื่องจากเรายังไม่มีข้อมูลที่มากพอครับเราก็จะไม่ให้อะครับเหมือนเป็น precaution ไว้ก่อนว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรไหมเราก็ไม่ให้อันนี้คือความรับผิดชอบต่อชีวิตคนไข้หรือว่าความรับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ของของคนไข้คนหนึ่งอะครับในฐานะหมอแล้วทีนี้สาธารณสุขเนี่ย เราก็หวังว่าเขาก็จะมีจุดยืนเดียวกันนะเผลอๆน่าจะต้องมีแบบจรรยาบรรณที่ระวังระวังกว่าหมอด้วยซ้ำเพราะว่า นโยบายที่ออกมาเนี่ยมันออกมาในวงกว้างใช่ไหมครับมันกระทบคนหลักล้านนะครับ แบบเราดูแลคนไข้คนเดียวเนี่ยเราก็ยัง เราก็ยังระวังหน้าระวังหลังระวังเยอะๆมากๆเลยนะหาข้อมูลมากๆเลยว่า อันเนี้ยเราให้ได้ไหมนะครับก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปครับเคสที่เจอบ่อยที่สุดคือคนคนท้องอ่ะคนตั้งครรภ์คือถ้าเราไม่มีข้อมูลวิจัยมาที่มันเชื่อถือได้ว่าอันเนี้ยโอเคปลอดภัยที่จะให้ในคนท้องนะเราก็ไม่ให้ครับจริงให้มันอาจจะปลอดภัยก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ทีนี้ผมก็เลยย้อนกลับมาที่สูตรใหม่ที่เราคิดขึ้นมากันปุบปับเนี่ยฮะผมก็เลยกังวลว่า มันยังมีข้อมูลไม่มากพออันนี้คือความรู้ผมนะวันนี้นะครับอาจจะมีข้อมูลมากพอแล้วก็ได้แต่ว่าเขายังไม่ได้ตีพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมี ผลการวิจัยหรือว่าหรือว่า paper ที่ ที่เขาทำกันมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เผยแพร่นะครับก็ส่งมาให้ผมหลังไมค์ก็ได้นะครับผมอยากอยากเห็นนะครับอยากอ่านมากๆเลยนะครับ ปรับวันนี้เพื่อนผมที่เป็น กลุ่มแพทย์นะครับก็ได้ discuss กันมาแล้วตั้งแต่เช้านะครับว่าเฮ้ยมันได้หรือเปล่ามันอันนี้หรือเปล่าก็มีการยกเคสของเกาหลีนะครับหรือว่า ยู เอ อี นะครับคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดที่มีการลอง mix and match วัคซีนพวกนี้ครับ แต่เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าเขาวิจัยกันมาหรือยังนะครับ ก็กลับมาถึงประเทศเราอะผมก็หวังว่า เรามีงานวิจัยที่รองรับนโยบายอันนี้นะครับที่ออกมาเป็นซีโนแวคหนึ่งบวกแอสตราสองแล้วเว้นระหว่างแต่ละเข็ม สามถึงสี่ สัปดาห์ซึ่งข้อมูลพวกนี้ปกติจะต้อง study กันค่อนข้างนานนะฮะกว่าจะได้ออกมาเป็นข้อสรุปนะครับหวังว่าจะได้ฉีดค่ะครับคุณติ๊กกี้หวังว่าจะได้ฉีดเหมือนกันคุณติ๊กกี้หาช่องลงทะเบียนได้หรือยังครับเจอเจอหรือยังได้คิวหรือยังถ้าฉีดซีโนแวคเข็มหนึ่งแล้วไม่ฉีดเข็มสองได้ไหมคะ คุณสุภัทรานะฮะเป็นคำถามที่ดีนะครับและเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องซีโนแวคสองเข็มในในช่วงท้ายของไลฟ์วันนี้นะครับ ซีโนแวคเนี่ยครับออกแบบมาว่าต้องฉีดสองเข็มนะครับภูมิภูมิถึงจะขึ้นได้ดีเข็มเดียวเนี่ย ภูมิขึ้นได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็รับมือกับเชื้อไม่ค่อยดีทีนี้ประโยชน์ของซีโนแวคก็คือประโยชน์หลักของมันนะครับคือพูดกันมาตั้งแต่ต้นละว่าประโยชน์หลักของซีโนแวคเนี่ยไม่ใช่ป้องกันการติดแต่ว่าเมื่อคุณติดแล้วเนี่ย คุณจะเป็นไม่หนักครับคือโอกาสจะลงปอดโอกาสจะเข้า ไอ ซี ยู โอกาสจะเสียชีวิตเนี่ยมันจะน้อยลงซึ่งตอนนี้ในทางปฏิบัติอะทฤษฎีนี้ยังตั้งอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วครับผมแนะนำนะว่าให้ไปฉีดซีโนแวคเข็มสองก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่ happy แบบว่าเชื่อมั่นในวัคซีนตัวอื่นมากกว่าจะไปหาทางเอายี่ห้ออื่นมาต่อเนี่ยก็ได้ครับแต่ว่าตอนนี้มีโอกาสได้ซีโนแวคไปเข็มนึงแล้วก็ก็ฉีดให้ครบเข็มที่สองเลยนะฮะ อยากให้พี่หมอฉีดให้ค่ะ ก็อยากฉีดให้ทุกคนเหมือนกันฮะแต่ผมไม่มีวัคซีนในมือครับคือถ้ามีนี่ผมก็จะไปไล่ฉีดให้ทุกคนเลยนะฮะ คุณซีโนแวคเข็มสองไปแล้วจองโมเดอร์นาเข็มสามแล้วด้วยค่ะโอเคฮะคุณกู๊ดลักอันนี้เป็นแนวทางที่ดีนะเพราะอ่าอันเนี้ยก็มีข้อมูลมาสักระยะหนึ่งละว่าถ้าใครเคลียร์ซีโนแวคไปครบแล้วก็จะเป็น booster เป็นพวกโมเดอร์นาก็ได้ฮะคุณหมอจะฉีดอะไรต่อครับอืมตอนนี้ผมแน่นอนนะบุคลากรทางการแพทย์ฉีดไปในรอบแรกๆอาจจะเป็นซีโนแวคหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีซีโนแวคในตัวอยู่สองเข็มนะครับ เดี๋ยว booster เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดเคลียร์ว่าเอาตัวไหนดี โอเคฮะนี่ก็คือจุดยืนผมเกี่ยวกับเรื่องการคิดสูตรขึ้นมาปุบปับนะครับ ถ้ามีงานวิจัยก็ดีฮะผมก็ขออ่านหน่อยแล้วก็จะได้พูดอย่างมั่นใจจะได้อธิบายให้คนไข้ฟังอย่างมั่นใจว่าการที่เป็นซิโนแวคบวกแอสตราเนี่ยมันมาจากไหนแล้วมันมีหลักฐานสนับสนุนขนาดไหนครับแต่ว่าถ้าแค่อนุมานเอาเองว่าซิโนแวคเนี่ย มันรับมือกับเดลต้าไม่ค่อยดีนะแอสตรารับมือได้ดีเพราะฉะนั้นเข็มหนึ่งซิโนแวคเรา เราข้ามเข็มสองไปเลยเราเลี้ยวมาเป็นบวกแอสตราไปเลยคือถ้าคำนวณเอาคร่าวๆประมาณนี้ผมว่า มัน มัน มันไม่ได้นะครับในระดับนโยบายอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โจมตีใครนะครับอันนี้คือผมคิดเฉยๆว่าถ้าสมมุติว่าเขาเพียงแต่อนุมานกันแบบนี้คือมันมันใช้ไม่ได้ฮะ คุณหมอท่านหนึ่งครับเมื่อเช้าได้กล่าวว่า วัคซีนไอ้แบคทีเรียหรือไวรัสอะไรเงี้ยมันไม่รู้หรอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร มันมันโดนวัคซีนเข้าไปมันก็มันก็มีผลเท่ากันหมดอะไรเงี้ยอันนั้นก็จริงครับในกรณีที่เป็นวัคซีนชนิดเดียวกันไงฮะถ้าเป็นวัคซีนชนิดเดียวกันกลไกเดียวกันเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยคุณจะยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะสมมติเชื้อตายมีซิโนแวคมียี่ห้อซิโนแวคมียี่ห้อจุกกระดุยมียี่ห้อบุ๊กบุ๊กอะไรเงี้ย อันนี้คือผสมได้เลยครับเข็มหนึ่งจะเป็นซิโนแวคเข็มสองจะเป็นบุ๊กบุ๊กอะไรก็ได้ฮะหรือว่าเข็มหนึ่งจะเป็นบุ๊กบุ๊กเข็มสองจะเป็นจุกกระดุยอะไรก็ได้ฮะคือถ้ามันเป็นเทคโนโลยีเชื้อตายเหมือนกันทีนี้ตัวหนึ่งเป็นเชื้อตายตัวหนึ่งเป็น adenoviral vector ตัวหนึ่งเป็นเชื้อตายตัวหนึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อะไรเงี้ยคือมันไม่มีข้อมูลนะว่ามันเอามารวมกันได้เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่า ไวรัสมันไม่รู้หรอกว่าจะยี่ห้อไหนอะไรเงี้ยมันไม่ได้ฮะเพราะมันคนละกลไกกันเตอร์เข็มสองเอ้ยเข็มสามต้องรอกี่สัปดาห์หลังฉีดซิโนแวคเข็มสองเข็มครับ โอเคฮะเขาบอกกันว่าในทางเศรษฐกิจเอ้ยในทางเศรษฐศาสตร์ก็รอ สามถึงหก เดือนก็ได้ครับรอภูมิของซิโนแวคลดลงก่อนนะครับแล้วค่อยไปฉีดยี่ห้ออื่นแต่ว่าถ้าถ้าจำเป็นจริงๆอย่างช่วงตอนนี้มันมีข้อมูลเพิ่มมาว่าซิโนแวคภูมิลดลงเร็วมากใช่ไหมครับอาจจะแบบเดือนเดียวอะไรเงี้ย ก็รอสี่สัปดาห์ก็ได้ฮะ ขอดู methodology ก่อนก็ได้ครับใช่ครับเป็น study อะไรก็ได้ฮะขอดูก่อนนะครับหมอฉีดสองเข็มแล้วภูมิขึ้นเยอะไหมครับของผมไม่ขึ้นคุณวิทยาถามนะครับคือผมฉีดสองเข็มแล้วผมก็ยังไม่ได้ไปวัดภูมิครับ อืมยังไม่ได้วัดว่าภูมิขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ทำไมไทยถึงยังจะเอาซิโนแวคเข้ามาตลอดเลยครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เขาพูดกันมาตลอดเลยฮะว่าซิโนแวคมันไม่ทันกับเชื้อปัจจุบันแต่ทำไมยังสั่งเพิ่มในตอนแรกก็บอกว่าอาฉุกเฉินหายี่ห้ออื่นไม่ได้แต่ซิโนแวคมันหาได้เลยก็เอาซิโนแวคมาก่อนแต่ตอนนี้ก็มี plan ว่าจะสั่งซิโนแวคเพิ่มมาอีกอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะอันนี้อาจจะต้องไปถามรัฐบาลนะครับ ฉีด เอ แซด และไข้หวัดใหญ่แล้วแต่ยัง แต่ยังเหนียวแน่นกับแมสและเว้นระยะห่างถูกแล้วครับคือต่อให้เราฉีดวัคซีนชนิดไหนก็ตามนะครับเราก็ยังต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ยังต้องใส่แมสแล้วก็ยังต้องล้างมือยังต้องระวังเรื่องมือเนี่ยอย่าไปจับอะไรแล้วเอามาจับหน้าตัวเองนะครับคือบางทีผมเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยผมกอดอกตลอดเลยนะอย่างน้อยโดนแต่เสื้อผ้าเราอะเพราะว่าบางทีมันไปโดนไปจับไปหยิบอะไรแล้วเอามาจับตาเราจับจมูกเราเนี่ยมันก็ติดเชื้อละ ผมยกตัวอย่างประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ฉีดไฟเซอร์กับแอสตราเป็นหลัก ใครที่อายุมากให้ฉีดแอสตราใครอายุน้อยรู้สึกจะตัดที่ สี่สิบ ผมไม่แน่ใจอายุ สี่สิบ ต่ำลงมาใช้ไฟเซอร์ อายุสูงอายุใช้แอสตราอังกฤษใช้อยู่ สอง ตัวนี้นะครับเขาก็ยังเอาไม่อยู่เลยครับ ยังติดกันเละเทะเคสใหม่แต่ละวันนี่ประมาณ สองหมื่น เคสต่อวันนะครับ แล้วก็ยอดรวมสะสมของอังกฤษเนี่ยก็ สี่ ล้านกว่าละ อืมเพราะฉะนั้นการมีวัคซีนเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยเราจะประมาทว่ามันป้องกันการติดเนี่ยไม่ได้นะครับ พ่อได้ เอส วี เข็มหนึ่งจะได้ เอ แซด เข็มสอง แต่จองโมเดอร์นาไว้เอาไงดีครับ คุณออบิทตอนนี้ผมพูดจากมุมมองส่วนตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นความรู้นะเพราะยังไม่มีผลการวิจัยนะครับ อันนี้มุมมองส่วนตัวผมเลยนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผม ถ้าจองโมเดอร์นาไว้ได้แล้ว ก็ไปใส่โมเดอร์นาสองเข็มเลยครับ ถือว่า เอส วี เข็มแรกเนี่ยเราก็ loss ไปครับ ถ้าสมมุติเราไม่สามารถ เอส วี สองเข็มได้นะ ถ้ามันจะมาเป็นแนว เอส วี หนึ่งบวก เอ แซด หนึ่งเนี่ย ก็ เอ แซด หนึ่งเนี่ยอย่าพึ่งครับ ก็ถือว่า เอส วี นั้น loss ไปแล้วก็ไปรอเริ่มโมเดอร์นาเลยครับ จองโมเดอร์นาสองเข็มไปเลย ไปเส้นนั้นเลยนะครับ คุณหมอครับไม่ทราบว่าได้ฉีดแอสตราสองเข็มแล้วจะฉีดโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ต่อได้ไหมคะ ได้ครับ อืม search ตามหัวข้อนี้เลยครับ จะมี paper ให้อ่านนะครับ มีจุดแดงขึ้นเยอะขึ้นตอนตรวจความดันเลือดหลังฉีด เอ แซด ไป week หนึ่งพรุ่งนี้จะไปตรวจเกล็ดเลือดค่ะ วิตกเกินไปไหมคะ หรือยังไงดี อ่า รอไปตรวจเลือดก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าจุดแดงเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับ ซึ่งคุณหมอที่ตรวจในวันนั้นนะครับ เขาจะบอกได้ครับจากผลเลือดแล้วก็การซักประวัตินะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องวิตกมากนะครับ กลัว myocarditis มันเสี่ยงน้อยกว่าเกิดลิ่มเลือด บอกค่ะหมอ อ่าตอนนี้เรื่อง myocarditis เรื่อง pericarditis มันเป็นเรื่องใหม่มากนะครับ สถิติกับตัวเลขเนี่ยยังไม่มีที่แบบว่าสรุปออกมาได้ครับ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมยังให้ความเห็นไม่ได้นะครับ ยังให้ข้อมูลที่แม่นยำไม่ได้นะครับ คุณทริชาบอกยังไม่ได้สักเข็มเลยค่ะ แต่มีคิวของหน่วยงานน่าจะได้ เอ แซด หนึ่งเข็ม จองโมเดอร์นาไว้แล้วสองเข็มควรไปรับ เอ แซด หรือโมเดอร์นาดีคะ ตอนนี้ใช่ไหมครับ ผมเข้าใจว่าโมเดอร์นาเนี่ยอย่างเร็วน่าจะได้ประมาณตุลาใช่ไหมครับคุณทริชา เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ เอ แซด แล้วครับ เอาเอา เอ แซด ก่อนเลยฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าโมเดอร์นามันมาพร้อมๆ เอ แซด เข็มสองอะไรเงี้ย ก็ฉีด เอ แซด เข็มสองให้จบก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนคิวโมเดอร์นาให้มันเป็นเวลาที่ที่เหมาะสมกับของเราอะครับ อืมคุณทริชาเข้าใจใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้คือตอนนี้ต้องเอาวัคซีนเข้าตัวก่อนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณต้องรอโมเดอร์นาเนี่ย ก็แนะนำว่าตอนนี้ เอ แซด สมมติมีคิวมาถึงตัวแล้วครับ ให้เอา เอ แซด ก่อนนะฮะ Myocarditis ของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เปล่าคะใช่ครับ Myocarditis ที่ว่ามีมี มีข่าวมาว่าอาจจะเป็น Myocarditis ได้นะอันนั้นก็คือตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครับตัวของ Pfizer กับ Moderna ครับแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลมันน้อยมากไม่แน่ใจว่า มันเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือเปล่ามันเกิดจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่าแล้วก็อุบัติการณ์มันค่อนข้างน้อยฮะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เมืองนอกก็กำลังจับตามองอยู่นะครับ บ้านเราเนี่ยก็ให้คุณค่ากับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ Pfizer กับ Moderna เนี่ย คือมองไว้ค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆครับมันอาจจะมีข้อมูลเพิ่มมาเพิ่มมาในอนาคตนะฮะ สวัสดีฮะคุณชวน บอกว่ามีคิวซิโนแวคค่ะโอเคครับถ้ามีคิวซิโนแวคก็ยังดีฮะมีคิวไหนเนี่ยก็ไปฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงยังคิดว่ายังดีอยู่นะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าไม่อ่านซิโนแวคแล้วอะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนในช่วงท้ายๆเนี่ยผมจะบอกว่าทำไมซิโนแวคก็ยังดีนะฮะ จะฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ต้องห่างจากตัวก่อนหกเดือนนะถ้าฉีดก่อนเดี๋ยวหมดอายุเสียตังค์ฟรี ครับนั่นแหละฮะที่ผมบอกว่าเป็นในในแง่ของเศรษฐศาสตร์ด้วยครับที่เขาบอกว่าให้เว้นหกเดือน ให้คุณค่าแต่ทำไมไม่เอาเข้ามาเสียทีคะเออ นั่นดีฮะ ก็ประมาณนี้ครับมันเป็นคำถามที่เราก็ยังไม่ได้รับคำตอบนะ โอเคคิดว่าคำถามน่าจะเริ่มไม่ค่อยมีละผมจะไปประเด็นต่อไปนะครับประเด็นต่อไปก็คือ ตอนนี้มันจะมีการประโคมข่าวว่า คนนั้นติด แพทย์คนนี้ติดพยาบาลคนนี้ติดบุคลากรติดทั้งที่ฉีดครบสองเข็มแล้ว คือจะได้ยินประโยคนี้เยอะมากครับมันคือส่วนตัวผมเนี่ยคือเราพูดกันมาตั้งแต่ day one แล้วนะครับพูดกันมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่มีวัคซีนทุกยี่ห้อเข้ามาว่า จุดประสงค์หลักของวัคซีนเนี่ย ไม่ใช่ป้องกันการติดนะครับจุดประสงค์หลักของวัคซีนเนี่ยคือเมื่อติดแล้วเมื่อเป็นโควิดแล้วหรือเมื่อคุณได้รับเชื้อแล้วเนี่ย จะเป็นจะเป็นน้อยครับคือจะเป็นอาการไม่รุนแรงจะเป็นแบบไม่ลงปอดไม่เข้า ไอ ซี ยู ไม่เสียชีวิต นะฮะอันนี้คือจุดประสงค์หลักของวัคซีนเพราะฉะนั้นการการจะแบบบอกว่าโอ้โหขนาดฉีดสองเข็มแล้วยังติดยังเป็นอะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นข้อมูลที่เรารู้กันตั้งแต่วันแรกแล้วครับว่าแม้ฉีดครบสองเข็มแล้วก็อาจจะยังเป็นอยู่ อาจจะยังติดได้แต่ว่าถ้าติดแล้วเนี่ยคืออาการจะไม่รุนแรง ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับตอนนี้คือเรายังไม่ได้วิจัยออกมาเป็นทางการแต่ว่าเมื่อเรามองซ้ายมองขวาเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนไข้หรือว่าพลเมืองประชากรก็ดีนะครับที่ฉีดสองเข็มแล้วเนี่ย เมื่อเป็นขึ้นมาเนี่ย เรทการเสียชีวิตหรือว่าเรทการเข้า ไอ ซี ยู เนี่ย มันก็ยังมันก็ยังช่วยได้ครับทีนี้ช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้มีตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับแต่แต่แต่ดูเอาอะครับดูเอาตอนนี้คือมันก็ยังช่วยได้นะครับในแง่ของการเป็นแล้วไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นผมถึงยังบอกครับว่าใครมีคิวตอนนี้ไม่ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ย เอาเอาไปก่อนนะครับเอาไปก่อนแล้วก็จะมีคนมาด่าว่าไอ้แบบเอ้ยมีอะไรก็เอาไปก่อนเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้ครับในกรณีที่เรามีทางเลือกสมมุติเรามี แบร์อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยให้เลือกเลยห้าหกยี่ห้อครบทุกยี่ห้อในโลกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตอนนี้เรามาอยู่ในสมการที่รัฐบาลเราไม่ได้จัดให้เราครบทุกยี่ห้อครับรัฐบาลจัดให้เรามาสองยี่ห้อในช่วงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ประโยคที่ว่ามีอันไหนเอาเอาเข้าตัวไปก่อนเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับในในนาทีนี้นะ มันเหมือนแบบว่าสมมุติเราเกิดมา ในครอบครัวที่ฐานะไม่ดีครับ เราก็อาจจะพูดได้ครับว่าเฮ้ยเราก็อยากเลือกเกิดเป็นแบบลูกคนรวยเป็นอะไรเงี้ยแต่ในเมื่อมันเลือกเกิดไม่ได้แล้วครับเราก็ต้องแก้ปัญหาตามโจทย์ที่วางอยู่ตรงหน้าเราครับเพราะฉะนั้นโจทย์ที่วางอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ก็คือวัคซีนชนิดอื่นมันยังไม่มีโมเดอร์นากว่าจะเข้ามาก็ตุลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับถ้ามีคิวหรือมีอะไรของของยี่ห้อไหนเอาไปก่อนนะครับผม โอเควันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับอยากจะมาแบ่งปันแล้วก็กึ่งกึ่งแบบว่ากึ่งแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดกับคุณผู้ชมนะครับย้ำอีกทีนะว่านี่เป็นข้อมูลของวันนี้นะครับเป็นเป็นความรู้ของวันนี้นะเพราะว่าความรู้เรื่องวัคซีนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวันมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะเชื้อก็เปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเชื้อใหม่หรือว่าพรุ่งนี้มีข้อมูลใหม่มาว่าซีโนแวคหนึ่งบวก เอ แซด หนึ่งเนี่ยใช้ได้นะใช้ได้ดีเลยปลอดภัยด้วย ก็ความกังวลของผมในไลฟ์วันนี้ก็จะหายไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นความรู้วันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปอ้างอิงอะไรเนี่ยก็อ้างอิงกันวันต่อวันแล้วกันตอนฉีดก็คิดแบบนี้จ้าหมอโอเคฮะแสดงว่าเรามีจุดยืนคล้ายๆกันนะครับคุณเชอรี่ถูกต้องนะครับคุณไอแอมน้ำหวานรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณครับ คุณชวนบอกว่าขอบคุณนะคะหมอทีแรกว่าจะบายแต่ตอนนี้ไม่ละค่ะเอาไว้ก่อนตามนี้นะคะถูกต้องฮะเอาไว้ก่อนนะครับ ตามที่ผมบอกเลยฮะคือในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ยังช่วยให้เป็นแล้วเป็นไม่รุนแรงนะครับคือทุกวันนี้ที่บุคลากรยังพอจะเดินไปเดินมาด้วยความแบบว่าสบายใจอยู่นิดนึงอ่ะก็เพราะว่า อ่ะถึงติดขึ้นมาก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะไม่รุนแรงครับเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสนะครับก็ก็เอาไปก่อนนะครับด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวในวันฉีดซีโนฟาร์มต้องห่างโมเดอร์นากี่เดือนคะคุณอ้อยเนี่ยครับใน study แรกๆเขาบอกว่าให้ห่างกัน สามถึงหก เดือนครับเพื่อให้อย่างน้อยภูมิของตัวแรกเราหมดไปครับมันเป็นความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ด้วยแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆถ้าเราแบบว่าคิดว่าภูมิไม่มีแล้วจะเว้นประมาณเดือนนึงก็ได้ครับ ข้อมูลของวัคซีนมีอัปเดตทุกวันใช่ครับคุณยุ้ยฮะมีอัปเดตทุกวันครับแล้วก็เปลี่ยนทุกวันครับทั้งในแง่ของตัวเชื้อแล้วก็ในแง่ของวัคซีนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราว่ากันเป็นวันต่อวันนะครับถ้ามีข้อมูลใหม่ก็ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสู้ๆนะครับคุณหมอครับขอบคุณครับคุณปิ๊กโอเคก็สรุป ตามนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าข้อความในวันนี้ที่ผมพูดเนี่ยมีประโยชน์กับคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนหรือว่าครอบครัวหรือว่าพี่น้องนะครับก็ ก็แชร์ไปนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับเม้นต์ขอบคุณสำหรับหัวใจแล้วก็เครื่องหมายไลค์ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวผมจะพยายามมาอัปเดตเรื่อง เรื่องนี้ครับเรื่องวัคซีนแล้วก็เรื่องความ นโยบายความเป็นไปของของสาธารณสุขเรานะฮะให้คุณผู้ชมฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อความดีๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะขอบคุณค่ะพักเยอะๆนะพักผ่อนค่ะโอเคฮะขอบคุณมากครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะวันพฤหัสประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาไลฟ์กันถึงความคืบหน้าวันนั้นเชื่อว่าสองวันผ่านไปก็น่าจะมีอะไรให้พูดถึงนะครับเพราะว่าประเทศเราตอนนี้หมุนหมุนเปลี่ยนแปลงทุกวันนะฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆนะครับแล้ว bye ค่ะ take care ค่ะโอเคฮะขอบคุณมากครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝันดีล่วงหน้าฮะ ใครมี Clubhouse ก็เดี๋ยวไปเจอใน Clubhouse สามทุ่มนะครับ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ